ไม่ลงคลิปศาสนาเลยครับผม มามีคนขอนะฮะว่า ก็ให้ลงวิธีการอนุบาลลูกเบียดพื้นฐานนะฮะในการออกไข่มาผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการพื้นฐานในการดูแลลูกเบียดนะฮะเพิ่งออกไข่มาเลยดู ขอเป็นมืดๆนะฮะเพราะว่า กูชาวบ้านได้ยินอายเขาอันนี้ก็เป็นห้องที่ผมอนุบาลเบียดนะฮะลูกเบียด เพราะว่าผมอยากจัดจำหน่าย ลูกเบียดที่มีอายุ ถึง7วันถึง2อาทิตย์เป็นต้นไปนะเพราะว่า ผ่านไป7วันแล้วมันลูกเบียดมันจะ พร้อมที่จะออกเดินทางนะไปสู่โลกกว้างนะครับผม มาก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะไม่ได้เห็นหน้ามานาน ครับผมจะบอกก่อนก็ กล่องโฟมนี่นะฮะกล่องโฟมนี่คือกล่องที่มีไข่หมดทุกใบนะครับผม อันนี้กำลังออกอยู่นะฮะออกหมดแล้วเหลือแค่2ใบนะฮะจาก30กว่าตัวเหลือ2ใบนะฮะที่ยังไม่ออก อันนี้ใช้เวลาฟักประมาณ62วันนะฮะ62 63วันได้62เฮ้ยประมาณเพราะว่าผมตีไปว่า ชุดนี้มีออก15 65วันคือ60วันนะฮะหมายถึงว่าวันที่15ของเดือนนี้ เท่ากับว่าอันนี้ฟักไปแล้ว60วันอันนี้เพิ่งออกอันนี้เหลือ18ตัว เฮ้ย18วันนี้วันที่8เหลือ2ตัวที่ยังไม่ฟักนะฮะเฮ้ยฟักแล้วแต่ยังไม่ออกจากไข่นะ ก็ อาหารพื้นฐานของลูกเบียดลูกเบียดจะเริ่มกินก็ต่อเมื่อที่ประมาณ อายุประมาณได้ประมาณ2 ถึง 3วันได้จะเริ่มกินนะฮะ ถาม ว่ากินอะไร ผมแนะนำให้เป็นอย่าเพิ่งพวกให้ผักนะครับแต่วางไว้ก็ได้แต่ผมส่วนใหญ่ ผมจะให้หนอนนะฮะหนอนนกเฮ้ย หนอนนกตัวเล็ก ให้แล้วเวลาให้ผมแนะนำให้แบบให้แล้วดูไว้ดูนะฮะดูตลอดเวลาสมมติว่าเขาจะกินผิดเราก็หยิบออกมาเลยแบบว่ามันจะงับหางเพื่อนเพื่อกันไม่ให้มีตำหนินะครับผมเห็นไหม สวยไหมผมจัดจำหน่ายอยู่ตัวประมาณ500ฮะตัว500ค่าส่ง80 บาททุกตัวนะฮะชุดที่ขายอยู่นี่พ่อแม่แดงหมดนะฮะพ่อแม่แดง ครับอันนี้ผมวางอย่างนี้อันนี้ก็เป็นหลอด UVB ยาวนะหลอด UVB ยาว เนี่ยหลอดแบบเนี้ย หลอด UVB ยาวมันถูกกว่าหลอด UVB ผมว่ามันคุ้มกว่า ก็ชั้นนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้มีที่จะปล่อยมีทั้งหมด17ตัวนะฮะเพราะว่า ผมเอาเก็บไว้10ตัวแล้ว ชุด ใช่ผมมีเก็บไว้10ตัว ประมาณ ก็อยู่ประมาณ37ตัวเดือนนี้ออกเพราะว่าผมมีเบียสออกทุกเดือนนะฮะใครสนใจบอกได้นะมี หลักๆจะมีสีส้มกับสีแดงนะฮะแต่สีเหลืองก็มีบ้างบางครั้ง แต่พวกสีแพงๆก็มีนะฮะแต่ว่าต้องมัดจำไว้ก่อนนะครับผม <coughs> ถามว่าไฟนี่เปิดนานไหม UVA กับ UVB อันนี้ผมวางไว้นะครับผมวางงี้ ให้มันสูงพอที่แบบไม่ให้เบียดมันกระโดดเข้าหลอดไฟนะหรือว่าปีนเข้าหลอดไฟ แล้วก็กันเผื่อแบบอันนี้ UVA ไม่จำเป็นที่ต้องเป็น UVA ที่แบบแพงๆเลยนะครับไม่ต้องจำเป็นเพราะว่าผมใช้แค่อันนี้เอง เนี่ย UVA แบบเนี้ย มันมีหลอดแบบว่าเพราะ UVA มันกระตุ้น จริงๆ ความร้อนอ่ะเบียร์ใช้ความร้อนหลอดความร้อนนี่คือเบียร์ใช้ความร้อนในการย่อยอาหารอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ ตื่นอะไรแบบนี้ แต่หยอด UVB นี่เปิด UVB นี่จำเป็นนะครับมันช่วยในการ ดูดซึมไอสารอาหารหรือแล้วก็ทำให้เบียร์มันโตครับทำให้เบียร์มันโตให้มันปกติ จำไว้ว่า UVA หลอดร้อนให้ความร้อน ย่อยอาหารกระตุ้นการอยากอาหาร UVB เหมือนแบบเวย์โปรตีนนะก็ได้ฮะเฮ้ยเวย์โปรตีนถูกป่าวะช่างมันฮะ UVB คือมันช่วยในการ ดูดซับสารอาหาร มันกินโปรตีนก็ได้ช่วยแบบให้ตัวใหญ่ขึ้น ถามว่าเปิดนานไหมผมขอบอกว่าผมเปิดตอน6 โมงเช้าแล้วปิดประมาณ9 โมงถึง10 โมงทั้งหลอด2อันเนี่ยฮะ เพราะว่าผมตื่น6 โมงเช้าแล้วผมไปออกกำลังกายตอนถึง7 โมงแล้วกลับเข้าบ้านมาให้อาหารแล้วก็รอ2 ชั่วโมง ถามว่าเอาแล้วมันจะย่อยอาหารพอไหมแบบว่าผมอ่านมาผมเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงมาเปิด UVB เป็นวันเลยนะครับ ผมเปิดในเวลาที่ผมสามารถดูแลได้นะฮะ ก็เลี้ยงก็ผมบอกว่าถ้าแบบใครแบบไม่มั่นใจกลัวตายแต่แบบวันนี้ผมประสบการณ์ก็เนี่ยผมก็เพาะเบียดขายเนี่ยผมก็ได้นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดู ไม่เปิดไฟเพราะว่าเบียดมันไม่ได้อารมณ์อยู่ไฟมันไม่สวยนะให้ดู สวยนะฮะทุกตัวสียังไม่ออก <coughs> ผมเอาง่ายๆคือ เบียดออกจากไข่ใช้เวลาฟักอยู่ประมาณ60 วันของผมออกจากไข่เร็วสุดคือ59 วันฮะหน้าร้อนของผมคือ59 วันออกไข่ มาให้ดู ผมไม่อยากเปิดเท่าไหร่เพราะว่านี่มัน ของเดือนที่5นะอันนี้ของเดือน5อันนี้ออกเดือน4อันนี้เดือนวันนี้อันนี้ของอันนี้คือเดือน3อันนี้คือเดือน3นี่คือเดือน3เดือน4เดือน4ออกต้นเดือนอันนี้คือเดือน5เดือน5มีเก็บแล้วเนี่ยเดือน5ไม่ค่อยอยากเปิดเพราะผมพัดลมเปิดอยู่เพราะว่าเบียร์โดนลมไม่ค่อยได้นะไข่เบียร์โดนลมไม่ได้ ไข่เบียร์โดนแดดไม่ได้ เวลาใช้การให้เบียร์วางไข่คือใช้ในขุยมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับผม ขุยมะพร้าวโปรยน้ำให้มันชื้นชื้นอ่ะ มันจะความชื้นจะช่วยมัน ช่วยให้ไข่มันไม่เสียฮะ ก็เลยส่วนก็ส่งได้นะเพราะว่าผมคิดค่าส่ง80 บาทนะครับผม เห็นไหม เนี่ยมันก็เริ่มจะเริ่มกินแล้วบางตัวเริ่มกินแล้ว บางตัวเหมือนทานมากเลยบางตัวอันนี้คือไม่ได้ปล่อยตรงนี้ไม่ได้ปล่อยนะอันที่ปล่อยคือตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวเก็บผมเพราะว่าผมจะคอยเก็บทุกชุด ชุดละ5ตัวเสมอเพราะว่าเพื่อแบบเพื่อไหนเบียดมันไม่ออกไข่หรือแบบว่ามันจะจำหน่ายไม่พอ ผมก็จะแบบ สมมตินี่มีประมาณ3ชุด3ชุด <coughs> ก็ชุดละ5ตัว เก็บชุดละ5ตัว5ตัวก็อันนี้มีประมาณ เกือบ 60ใบได้มั้งฮะผมเก็บชุดละ5ตัว ก็รวมๆแล้วประมาณจะได้มาอยู่เกือบ20ตัวนะในเดือน4 การ ก็ดูง่ายถ้าแบบ เบียดมันออกแบบมันออกมาแบบนี้ <coughs> โผล่หัวออกมาเราต้องเปิดฝาให้มันไหม เปิดฝาไม่ใช่แบบเปิดแบบนี้นะฮะไม่ใช่เปิดอย่างนี้ เปิดตรงนี้ไว้หมายถึงเปิดแบบนี้นะ เปิดแง้มๆไว้แง้มๆไว้ แง้มๆไว้ผมสันนิษฐานว่าของผม คือเบียด มันถึงเวลาแบบตัวไหนแบบยังไม่ตื่นใช่ไหม ตัวไหนยังแบบว่าไงดีวะแบบ มันยังไม่ตื่นแบบตัวอื่นมันตัวมันตื่นแล้วมันไปเขย่าไข่ของตัวอื่น น้ำมันไปโดนอ่ะแล้วแบบ เหมือนเป็นกระตุ้นให้มันเบียดมันตื่นด้วยฮะ เราถือแบบว่าปิดฝาไว้เพราะว่าถ้าเบียดที่มันออกมาแล้วมันออกไปอ่ะมันจะไปกระตุ้นตัวอื่นอันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะฮะ ประสบการณ์ของผม ที่ผมดูมา เบียดจำเบียดลูกเบียดนี่ประมาณเดือนหรือ 2-3 อาทิตย์อ่ะ มันจะเริ่มกินผักแต่ต้นแบบเดือนอาทิตย์แรกอ่ะ ประมาณ 2-3 วันที่มันออกจากไข่อ่ะมันจะกินหนอนละของผมนะฮะ แบบเลี้ยงพี่ครับแล้ว ทำไมพี่เลี้ยงไว้ในทรายล่ะครับอ๋อคือบอกไว้ก่อนว่าเบียดลูกเบียดที่มันออกจากไข่มา ของบางคนอ่ะ ที่แบบของบางคนอ่ะแบบที่ออกกำหนดอ่ะมันจะมีไข่แดงออกมาตรงใต้ท้องนะถ้าไข่แดงออกมาใต้ท้องคุณต้องเอาเลี้ยงไว้แบบ เอากระดาษวางไว้แล้วก็ฉีดน้ำให้มันชื้นๆนะครับแบบนั้นรอให้ไข่แดงหายเข้าไปในตัวก่อนแล้วค่อยแบบเลี้ยงไว้ในนี้ได้ของผมคือแบบทุกตัวออกมาไม่มีไข่แดงเพราะว่าของผม เหมือนมันออกหลังกำหนดอะทุกตัวเลยครับผมใช่ครับ ออกมาหลังกำหนดคือแบบออกมาไม่มีไข่แดงสักตัวเลยนะ คือของผมประสบการณ์ผมคือลูกเบียร์ไม่เคยมีไข่แดงสักตัวเลยที่ผมฟักออกมานะ ก็เพราะว่าของผมออกมาก่อนกำหนดเพราะห้องผมมัน ต้องบอกว่าอากาศมันเป็นห้องแบบมันไม่ค่อยถ่ายเทอะกระจกมันเปิดนะแต่ลมมันไม่ค่อยเข้าอะเข้าใจป่ะทุกคน แบบว่าถ้าอากาศร้อนหรือฝนมามันแบบ ห้องนี้มันจะแบบยังไงดีอะ อากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทอะเข้าใจป่ะเพราะมันมีหน้าต่างแค่ฝั่งเดียวเว้ยทุกคน พี่ถ้าแบบว่าเบียร์ลูกเบียร์แช่น้ำได้ไหม ขอแนะนำว่าอย่าเชียอย่าแช่ดีกว่าครับเพราะว่า ลูกค้าผมบางคนได้ไปแล้วมัน เขาเอาเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่ถูกวิธีคือก่อนจะเลี้ยงอะไรศึกษาก่อนนะฮะไม่ใช่แบบคุณอยากเลี้ยงแล้วมาถามแต่ทางร้านอย่างเดียวคือผมก็มีผมมีงาน คือแบบผมก็ไม่ได้ว่างตอบคุณตลอด ก็ก่อนคุณจะเลี้ยงคุณต้องศึกษาให้ดีนะฮะอันนี้ก็เนี่ย เยอะปะ ตัวละ500ค่าส่ง80นะทุกคน <laughs> พูดไปขายของไป เป็นเฮดฮานนะเฮดฮาน พ่อเป็นเลสนะฮะแม่เป็นสีส้มอ่ะ รูปแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีราคาโปรโมชั่นนะฮะก็อย่างที่ว่าข้อที่พูดข้อต่อไปข้อที่พูดหลังเมื่อกี้ก็คือ ก่อนจะเลี้ยงอะไรก็ศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่มาถามแต่ทางร้านเพราะว่า คือมันมีอะไรนะคุณแบบไม่มีข้อมูลเลยจะให้แบบทางร้านมันก็ไม่ได้ว่างตลอดตอบนะฮะผมมีเพจอยู่นะฮะก็ไปฝากติดตามได้นะใครสนใจก็ไปทักในเพจเลยครับ ก็ถ้าแบบเลี้ยงไว้น้ำแบบมีถ้วยน้ำวางไว้ มันลูกเบียร์มันอ่อนแอมากครับต้องแบบโดนน้ำบางคนแล้วแบบบางคนเลี้ยงแล้วแบบมันไม่ มันยังไงเดีย มันไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ไว้แบบคือแบบหลอดไฟพวกนี้มันจำเป็นมากนะครับแบบเวลาคุณไม่ว่าง เพราะว่าลูกเบียร์มันต้อง มันอ่อนแอทุกคนเข้าใจไหมว่ามันต้องการความต้องผมอย่างดี ผมทั้ง ถ้าแบบจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นเบียร์ลูกเบียร์เป็นหวัดเปอร์เซ็นต์ตายสูงไหมพี่ ผมบอกเลยว่า 80% ถึง 90% ที่โอกาสตายสูงมากประสบการณ์ของผมนะฮะผมถึงแบบเห็นไหมผมมีถ้วยน้ำวางไหม ไม่มีฮะเพราะว่าลูกเบียร์มัน ต้องวางอย่างนี้นะอันเนี้ยหลอด UVA UV ต้องมีแบบที่ร้อนครึ่งหนึ่งเห็นไหมครึ่งหนึ่งเป็น UVB UV มันไม่มีความร้อนนะฮะ มันร้อนแต่ร้อนนิดเดียวร้อนเพราะหลอดแม่งร้อนอ่ะเข้าใจทุกคนเนี่ย ร้อนมากเลยหลอดอ่ะแต่มันหลอดมันไม่ได้สร้างความร้อนแบบนั้นมัน คือยังไงอะหลอดเนี้ยให้ความร้อนมันจะให้ความร้อนเห็นไหมแสงแดงๆเนี่ยมันหลอดเนี่ยมันให้ความร้อนแต่หลอด UV มันไม่ให้ความร้อนนะ มันรังสีอุลตราไวโอเลตมั้งอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ ให้หนอนอะไรให้หนอนนกอย่างนี้นะฮะ ทำยังไงพี่ผมกลัวเบียดลูกเบียดไม่ต้องหนีผมเลี้ยงด้วยกันได้ไหมเห็นผมเลี้ยงด้วยกันไหม เนี่ยอันนี้มี10ตัวนะนี่มี17ตัว ก็เลี้ยงประมาณ อย่าให้มันอด ง่ายๆเลยฮะถ้ากลัวเบียดมีตำหนิอย่าให้มันอด เพราะว่า ถ้าเบียดมันอดแล้วมันจะหิวแล้วมันจะกินพวกเดียวกันเองนะฮะของเพื่อนผมเป็นนะฮะเพราะว่า ของมันเลี้ยงแบบ ให้อด1วันมันกัดขาลูกเบียดอะมันกัดขาเพื่อนของมันอะกัดขาหายได้เลยนะของผมก็มีนะเคยกัดแขนหายเลยไม่ได้ให้ประมาณ1วัน 1วันนะลูกสำหรับลูกเบียดนะแต่ถ้าไซส์ใหญ่แล้วอะ ประมาณอายุประมาณ 3-4 เดือนแบบไซส์กลางๆอะ ให้หนึ่งให้ไม่ได้ให้แค่30วันอะก็กัดกันแล้วมันจะกินกันเองเพราะเบียร์มันหิวแต่ลูกเบียร์พยายามให้ยังไงดีพี่ให้แบบว่าวางหนอนไปทีละตัวทีละตัวเราต้องคอยสังเกตจากดูเนี่ย ก็ว่างๆใช่ไหมตอนให้ก็ว่างๆหาเวลาว่างมาให้ ทีละตัวให้มันกินทีละตัวว่านับ1 2ตัว3ตัว3ติ4ตัว5ตัวเพื่อกันสมมติว่ามันมีเบียร์แบบกัดพลาดก็มีเหมือนแบบเรากะแล้วว่าชิบหายแล้วมันจะกัดพลาดแล้วก็หยิบ เอามือไปเพราะว่าเราแค่คนนี้แล้วปกติเบียร์ก็จะหนีแล้ว การเบียดมีตำหนินะฮะคืออย่าให้อดอาหาร อย่าให้อดอาหารแล้วก็คอยดูเวลาให้เหยื่อใช่ไหมสมมติอยู่ใกล้กันอย่างนี้อย่าวางนะฮะวางประมาณตรงกลางเพื่อมันวิ่งมาหาอาหารสมมติว่าวางไว้ตรงนี้อ่ะผมวางไว้ตรงระหว่าง2ตัวนี้นะตรงกลางพอดีแล้วมันเห็นถึงว่าไอ้ตัวซ้ายอ่ะมันคิดว่า มันอ่ะก็ไม่โฟกัสอีกเจริญเถอะ ตัวซ้ายมันคิดว่าเอ้ยหางเพื่อนแม่งเป็นหนอนนะกัดหางขาดได้เลยนะ เนี่ยฮะประสบการณ์นะฮะ ก็เปิดไฟ ง่ายๆถ้าคนมีกลัวเปลืองค่าไฟแต่หลอด UVB มันกินค่าไฟเท่าไฟบ้านเลยนะครับผม เท่าไฟบ้านเท่าไฟหลอดเห็นผมถามมาทางร้านอะ ทางร้านเนี่ยกินเท่าไฟหลอดแบบเนี้ยกินเท่าไฟหลอด ปกติแต่ UVB ผมว่า UVA กินไฟเยอะ ผมเลยเปิดให้วันละแค่เนี่ย ผมพูดจริงๆนะผมเปิดให้วันละ เปิด6 โมงเช้าถึง นานสุดคือ 11 โมง แต่ปกติอยู่ประมาณ9 โมงถึง 10 โมงเปิดแค่ทั้ง2หลอดเลย ผมจะให้อาหารแค่ตอน7 โมงเท่านั้น7 โมงเท่านั้น นะครับผม ใครสนใจจะเหมาก็มาคุยได้นะฮะโทรมาได้นะครับหรือ เดี๋ยวทักมาในเพจนะฮะเดี๋ยวผมเอาเพจไว้ใต้เมนเหมาได้นะ เหมาได้มีเหมาให้17 ตัว แต่ ตกตัวได้ประมาณ450นะครับเพราะว่าสีมัน อันนี้ราคาส่งแล้วโหแม่งมีคนเคยมาเสนอแบบหัดของผมเนี่ย ลูกเบียร์มาเสนอผม พี่มีเยอะไหมครับอุ้ยน้องมีเยอะมากเลยโทรมาหาผมตอน5 ทุ่มนะเว้ยทุกคนโทรมาหาผมตอน5 ทุ่มว่าผมใส่เบอร์ไว้ในเพจนะ ไม่ก็โทรมาในเบอร์เพจผมเขาเคยขอเบอร์ผมอยู่ โทรมาประมาณ5 ทุ่มหรือ4 ทุ่มเนี่ยจำไม่ได้กำลังจะหลับเลยเว้ยแล้วโทรมาบอกว่า สวัสดีครับบอกว่าสวัสดีครับมีอะไรเปล่า มีลูกเบียดไหมครับลูกเบียดผมอยากราคาเหมาอะ ราคาเหมาเท่าไหร่ครับ ราคาเหมาผมก็เหมาถูกๆอยู่ที่300นะฮะ ราคาเหมานะราคาเหมาอยู่ที่ประมาณ98 90 80ไม่ใช่เหรอเราแบบราคาเหมา คุณครับ ผมก็บอกว่าราคานั้นมันไม่มีจริงๆราคานั้นถ้าแบบของแบบนั้นราคา90 80อะ มันคือของมีตำหนิเข้าใจไหมคือของผมไม่เคยปล่อยลูกเบียดมีตำหนิออกไปสักตัวนะครับคือถ้าตัวไหนมีตำหนิผมจะเก็บไว้เอง ผมไม่ขายลูกค้าที่มีผมไม่ขายตัวที่มีตำหนิให้กับลูกค้าทุกคนเลยถามเครดิตได้ในเฟซหรือเพจในเฟซผมได้เลยครับผม ก็แบบตัวตำหนิอ่ะผมถ้าตัวตำหนิอ่ะผมให้ตัวละ90 80 บาท คุณเอาไหม ก็อุ้ยมัน เฮ้ยผมขอแบบสีแพงๆได้ไหมแพงๆคุณคุณต้องเข้าผมขอบอกทุกคนนะครับว่า เบียดเนี่ย ราคาช่วงนี้มันตก มันไม่ได้ตกมากเท่าไหร่ ที่มันตกเพราะว่ามันส่งออกข้างนอกยากเข้าใจไหมครับทุกคน เลย ของมันเลยอยู่ในไทยมันเยอะเว้ย เลยช่วงนี้เลยตกเพราะปกติอ่ะ ไอ้เจ้าใหญ่ๆอ่ะเขาส่งออกนอกหมดเลยแต่ช่วงนี้มันส่งออกนอกไม่ได้คุณทุกคนก็รู้นะ บวกโควิดด้วยบวกอะไรด้วย อันนี้ที่ผมฟังมาจากพี่ๆที่เขาส่งออกนอกมันนะครับ ถ้าผิดยังไงก็ขอโทษด้วยแต่ผมคุยกับพวกพี่ๆที่เขาส่งออกนอกมา จริงๆผมไม่ขาย พวกคุณก็ได้เพราะผมมีคนเหมาอยู่แล้วนะฮะ แต่น้ำหนักของผมต้องนะ ทุกคนเนี่ยน้ำหนักถึงจะผมออกได้ ก็มันส่งออกนอกไม่ได้ช่วงนี้เพราะว่ามัน นะอย่างที่ผมบอก ก็ราคา มันช่วงนี้เลยอยู่ในล้นตลาด ล้นตลาดมากช่วงนี้เบียร์ ก็70 6 90 80ผมถามจริงถ้ามาขายอย่างนั้นผมไม่นั่งผมไปขายเองอ่ะ1 อาทิตย์ก็ขายหมดแล้ว 30-40 ตัวได้ตัว300อ่ะ ผมจะไปขายคุณทำไมวะงงเหมือนกันเนาะขายตัวให้ตัวละ90-80คือคุณต้องเข้าใจด้วยนะว่าเบียร์ทุกตัวแต่ละ morph แต่ละสีมันมีราคาของมันอยู่แล้ว คือตั้งแต่เด็กอ่ะคือตัวลูกมันยังมีราคาเลยแค่1 เดือนผม1 เดือนเนี่ยสีพวกเนี้ยผมขายได้ตัวละ1,500เลยนะ เพราะว่าสีมันออกแล้วสีมันออกตั้งแต่อาทิตย์แรก แล้วผมเลี้ยงให้มันได้1 เดือนเพื่อให้พ้นคาบแรก ถ้าผมไปนั่งขายเอง1,500ก็ออก800ก็ออกแล้ว ต้องเข้าใจว่าคุณมันจะหาของถูกไม่ได้ในราคาเหมา เพราะว่าถ้าคุณขอเหมาในราคาแบบนี้ คุณต้องลงทุนหน่อยเพราะว่าผมเนี่ย คุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะบอกเลยว่า ผมเลี้ยงผมต้องรอให้มันตัวผู้มันผสมกับตัวเมียท้อง1 เดือน แล้วก็ต้องรอมันออกจากไข่2 เดือน 2 เดือน แล้วมันไม่2 เดือนเป๊ะมันมี2 เดือน มันมี68 วัน70 วันเพิ่งออก แล้วผมต้องดู ต้องคอยเลี้ยงในหลอดไฟเนี่ยผมเปลืองค่าไฟ เปิดอย่างเงี้ยและค่าอาหารด้วย คุณต้องเข้าใจผมหน่อยว่าผมลงทุนไปเยอะนะก่อนผมจะคืนทุนเนี่ยก็เกือบประมาณ 2-3 เดือนในการลงทุนไปแล้ว ก็เดือนแรกก็ลงทุนไปใช่ไหม ผมเสียเงินไปในการซื้อพ่อแม่พันธุ์อยู่ประมาณเกือบ 20,000 ได้เลยนะทุกคน เกือบ 20,000 30,000 ได้เลย เดือนแรกผมได้กำไรจากการขายลูกเบี้ยทั้งหมด20 กี่ตัววะ20 ตัวได้กำไรมาประมาณ 7,000 อันนี้คือเขาเหมานะเขาเหมา ผมขายให้คนที่เป็นเจ้าแบบเจ้าใหญ่ๆเพราะว่าผมอยากทำความรู้จัก กับจริงๆผมขายในราคาที่แพงกว่านี้ก็ได้แต่ผมอยากรู้จักคนในแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ สาขาแบบสายของตัวเองนะ เฮ้ย แม่งกินข้าวมาเหนื่อยมากเลยว่ะทุกคน เห็นไหม สวยๆทั้งนั้น อันเนี้ยผมคอยเก็บไว้เพราะว่า10 ตัวนี้ผมไม่ปล่อยเพราะว่าก็อย่างที่บอก เก็บไว้ให้มันได้ราคาไม่ก็ถ้าแบบ ก็เก็บไว้ถึงปีหน้าเพราะเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้าได้เลย10 ตัว ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะเพราะว่าผมได้บอกวิธีการเลี้ยงไว้หมดแล้ววิธีการอนุบาลตัวไซลูกหมดเลย ก็ขอจบคลิปที่เท่านี้ดีกว่านะเพราะว่า เหนื่อยช่วงนี้อ้วนๆเงี้ยแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยออกข้างนอก เดี๋ยวก็ไงไปลงคลิปอีกนะครับผมบ๊ายบาย